พุ่มดอกไม้สีเหลืองก็งามไม่แพ้กันแบบ เจิดจรัสมาก เจิดจรัสมากเลย เห็นดอกเขาไหมคะ ดอกเขาสวยไหม นะดูเกสรดูอะไรเขาสิ เนี่ย ก็จะเป็นพุ่มของเขา งดงามอ่ะ โอ้ย ให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยแบบ สวยมาก อืม นะคะ สวยจริงๆ ทำแพนเค้กกล้วยกันค่ะทุกคนก็มี มีกล้วยสุกมากๆสองลูกนะคะ อันนี้เป็น ผง ผงอะไรนะ หอมๆ มีไข่สี่ลูก ผงฟูนะคะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็มีเกลือ อันนี้เป็นดอกเกลือนิดหน่อย แล้วก็ ข้าวโอ๊ตนะคะ หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ buttermilk นะคะ buttermilk buttermilk สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ แต่ว่าเราใช้ ครีม ใช้คล้ายๆโยเกิร์ตแทน เราก็จะแยกไข่ขาวไข่แดงกันก่อนนะคะ วันนี้มีผู้ช่วยดีมากมาย <laughs> ว้าว อุ๊ฟ
Je me suis lavé les mains.
อ่าเขาบอก ฉันล้างมือแล้วนะทุกคน อืม อย่างนี้นี่ก่อนไม่ได้ยกไข่เปลือกไข่ อ่าเก่งมาก ปรบมือให้หลุยหน่อย วิวี วี ทำได้ไหมลูก เป็นสามลูกนะคะ ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้น
แปลว่า
ลุ้นแปลว่าแบบ exciting แบบเฮ้ย เฮ้ย จะเป็นยังไง จะออกมายังไงเงี้ย ลุ้นว่าจะ success อะ ลุ้นลุ้น
อุ้ย
ลุ้นว่ามันเดี๋ยวมันก็ success ลุ้น ลุ้นว่ามันเดี๋ยวก็จะสำเร็จ โอเค สับ เราก็จะตีไข่ขาวนะคะ อ่ะ ตีไข่ขาวให้เป็น เป็นหิมะ ใส่ไปเลยค่ะลูก ใส่ไปเลย มีไม้พาย สลับตีเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วเราก็จะปั่นเขานะคะ ปั่นเขาเลย ปั่นเขาให้มัน เป็น หิมะสีขาว ให้ฟูขึ้นมาเลยนะคะ ระหว่างที่เรา ปั่นเขาให้เป็น ฟูขึ้นมานะคะ เราก็ใส่เกลือ ดอกเกลือไปนิดนึง หยิบมือนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็ประมาณสี่นาทีอ่ะ อืม เป็นไง เห็นไหมคะ สวยไหม สวยมากเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาออกมาค่ะ อันนี้กินแพนเค้กฝีมือลุยส์นะคะ เราก็เอา บรองซ์เนส หิมะขาวของเราออกมานะคะ เป็นไงทุกคน ตั้งยอดแบบ เลอค่าใช่ไหมเนี่ย แล้วเราก็จะเอาเขาไปใส่ใน ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เราก็ล้าง เครื่องของเราแล้วนะคะ เราใส่ข้าวโอ๊ตไปค่ะ ใส่ไปเลย หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ใส่ข้าวโอ๊ตไปค่ะ เอาเข้าไปด้านในลูก เดี๋ยวจะหกออกมา เนี่ยมันหกหกออกมา เข้าไปข้างในเลย ใส่ไปเลย หมดเลยค่ะ ชั่งไว้แล้ว ทั้งถุงเลยลูก
ไม่
นะ อ๋อ ก็แม่ชั่งเมื่อกี้มันร้อยกรัมหน่อยๆเนี่ย
Voilà.
แม่จะอาลุยเขาจะชั่งแบบว่า
Oui.
เป๊ะเป๊ะค่ะ เป๊ะเป๊ะค่ะ โอเค เขาก็ให้เราบดอีกนะคะ บดอีกสิบวินาที กดเลยค่ะลูก
ว้า
โอ้โห ข้าวโอ๊ตของเราละเอียดเลยทุกคน อุ้ยอ่อนมากเลย เห็นไหม ใส่กล้วยลงไปนะคะ สามร้อยกรัมก็ประมาณสองลูก ก็ตัดเข้าไปสี่ สี่ส่วนเลยค่ะ อ่า ต้องคิดมากนะคะ <laughs> ตัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวไปปั่นมันก็เละเองนะคะ ปั่น ปั่นเขาประมาณแปดนาทีนะคะ ความเร็วก็ สูงหน่อย อ่ะ เราทำอะไรต่อคะ แล้วก็เปิดดูนะคะ เป็นยังไง เราก็เอาสปาโต้นะคะ ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาให้ลงไปหน่อย เดี๋ยวเราก็จะปั่นอย่างอื่นต่ออีกนะคะ เราก็ใส่ไข่แดงลงไปนะคะ สี่ฟอง เอาช้อนคนเลยดู สปาโต้ก็ได้ สปาโต้ เราก็ใส่ buttermilk ไปนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ Tessi ไม่ได้ทำไว้ Tessi ใส่โยเกิร์ต โยเกิร์ต อ่า ผลไม้ โยเกิร์ต ลงไป กระป๋องหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม อันนี้ ใส่โยเกิร์ตไป แทน buttermilk นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แล้วเราก็จะใส่ผงฟูไป หนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็อบเชยค่ะ อบเชยก็ประมาณสามหยิบมือนะ ใส่ไปกลิ่นหอมมากเลยนี้ Tessi เรียกถูกใช่ไหมอบเชย <laughs> อืมอ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาดูเขาต้องใช้สปาโต้ช่วยไหม หรือว่าไม่ต้องใช้ แล้วเราก็จะใส่ บรองเนชของเราลงไปนะคะ ไข่ ไข่ขาวของเราลงไปนั่นเอง แล้วเราก็จะปั่นผสมเข้าไปนะคะ ใช้ความเร็วระดับสามนะคะ สามสิบห้าวินาที ใส่เนยลงไปค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่ แพนเค้กของเราไปประมาณเกือบตะบวยหนึ่ง ค่อยหยอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ ประมาณสองนาทีค่ะ ไฟกลาง แล้วก็กลับด้าน มันจะขึ้น มันจะเป็นรูปผุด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 มานะคะ รอดูก่อนนะคะทุกคน ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะคะ อันนี้อันเล็กๆ จะได้สีประมาณนี้ ข้างละประมาณหนึ่งนาทีครึ่งลองดูนะคะ แล้วแต่ฝีมือเลยค่ะ อันนี้ ฝีมือใครฝีมือมัน ดูด้านล่าง ด้านล่างก็จะหนาเห็นไหมคะ หนา เรียบร้อยแล้วนะคะ แพนเค้กของเรา เห็นไหมคะ ข้างละประมาณหนึ่งนาทีครึ่งค่ะ กระทะมันร้อนแล้วเนี่ย มันร้อน